อะไรวะกูเห็นมันเป็นครีม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ
เคยเห็นนานเคยใช้นานแล้วเหมือนกัน
เพราะว่า
เดี๋ยวเรามา
อันเนี้ย
แกะหอยได้ด้วยแล้วก็บีบกล้ามปู
ดูเมนูแรกกันเลยนะครับกับเมนูพิเศษปูม้าครับ
สามระดับ
ไม่ใส่เอาพูดไม่ใส่
ปูกับน้ำยำค่ะ
ก็เป็นเหลาแค่นั้นแหละเขาไม่กินไง
เออเหลาหาปู ไม่ยอมแพ้มันเจ็บมดลูกหน่อย
<laughs> มันหน่วงเหรอ
หน่วง เป็นเนื้องอก
เหมือนพี่สาวอะเวลาเป็นนะเจนาที่ร้านพรพนามันเป็นตอนแรกมันก็ไม่รู้
นี่เดี๋ยวรออีกสามเดือนตรวจดูอีกทีว่ามันยังโตขึ้นไหมเคยมา
มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราก็คิดว่ามันอ้วน
นี่ก็มาตรวจที่หมอชดีเหมือนกัน
อืม
หมอก็แนะนำว่าถ้าพี่สี่สิบไปปลายๆพี่ไปตัดออกเถอะ
มดลูกกันนะ
อืมมันแล้วของเราไม่ได้เป็นในมดลูกนะเนื้องอกมันขึ้นอยู่หลังมดลูก
อืมหนักกว่าเดิมอีก
แล้วพอเวลากระแทกกระแทกอะไรเงี้ยมันมันมันเจ็บมันเสียวท้องน้อยเลย
เถื่อนเข้าไป
อืม
เนี่ยแค่เดินงี้ยังสะเทือนเลย
ไอ้ห้าบาท
ขยับขย่อนว่ะ
ผ่อนไง
มีเหรอมีกินกินยำผ่อนด้วยเหรอ ฟ้าตัวเล็กๆไว้ตรงไหนเนาะ มีมาเดี๋ยวจะเถงให้
ก็พี่ว่าต้องทนช่วยมันเหนื่อยเพราะอะไรมันมันคาบเกี่ยวไงมันเป็นแบบปหกอย่างเงี้ย
อือหือ
ไอ้นั่นมสามอย่างเงี้ย
อือหือ
ถ้าเออปห้ามสองเนี่ยจะไม่ยุ่งเลย ความดันไม่ต้องขึ้นด้วยเพราะว่าอะไรมันยังไม่จบไงเดี๋ยวก็เงี้ยเดี๋ยวเขาก็ต้อง
อืมอันนี้จะจบแล้วมันก็ต้องไอ้นี่เนาะ
ต้องช่วยมันไง ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้คนโตสิไอ้นั่นไม่
เผ็ดกลางๆนะไม่ต้องแซ่บเกินนะ
เอากำลังอร่อยก็บอกอย่าเผ็ดมาก เผ็ดมากกินไปแล้ว
แม่ตีน้ำตาไหล
น้อยเลย ยี่เกือบจะได้มา
โอ้ยไง คันนั้นรถมันแรงอะไปไม่ได้
จะอร่อยเริ่มต้องนั่งกินเลยกว่าจะถือไปเดี๋ยวไปแวะโลตัสอีกจะได้เรื่อง
โอ้กินใน เค เอฟ ซี เลย
เขาห้ามมาของข้างนอกกิน
เค เอฟ ซี ไม่ห้ามนะ
ได้อยู่
ได้อยู่
แต่ถ้า เอ็ม เค อะห้าม
หลอกให้เราเนี่ยซื้อแมคโดนัลล์ทิ้งไปตั้งสามร้อย ไก่แซบไก่แซบมัน
อืมไก่แซ่บ
ชุดหนึ่งสามร้อยอะพี่ ทิ้ง
เออเสียดาย
กินที่ไหน ก็น่าจะดึงเงินบอกแม่สามร้อยไปกินอีกปลาเผาที่มึงชอบนะสองตัวนี้ เท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ ตัวเล็กก็แถมให้
อืม
เอาทอนให้พี่เขาด้วยดูอ่ะ
เมนูต่อไปนะครับเป็นยำรวมทะเลสุกนะครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะขั้นต่ำเท่าไหร่มีตังค์อยู่สามร้อย
หมดนั่นแหละสามร้อยพอดี
พี่หนึ่งบอกสามร้อยไม่พอ
เพราะไม่มีแปดร้อยห้าสิบไงเต็มร้านเลย
มันมี อ๋อ เขาบอกราคาสูงสุดแปดร้อยห้าสิบแบบเมียว
<laughs>
โอนตังมาเดี๋ยวนี้เลยเจ๊เปิดบัญชี
เจ๊โอนตอนเดี๋ยวนี้เลยเจ๊เปิดบัญชี แกกินอะไร ยำสามไข่เท่าไหร่พี่
สองร้อยห้าสิบจ้า
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อยังเหลืออีกห้าสิบบาทบวกอะไรไปก็ได้
เอาไว้ค่าน้ำมัน
ยังเหลืออีกห้าสิบบาท
เหลือค่าน้ำมันพอดีเลย
<laughs>
เอายำสามไข่
จ้า
จะไม่ให้เหลือกลับบ้านเลยใช่ไหม
บ้าน
ใน YouTube เหรอ
ไม่เอา เอาข้าวโพดหรือมะม่วง เอา มะม่วง
หรือจะผสมก็ได้
ข้าวโพดสองอย่างด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
อันนี้เป็นรวมทะเลสุกนะคะ เขากินปลาร้าป่ะล่ะ ถามอีก
ไม่จบ <laughs> ถามไม่จบ
มาจากกรุงเทพเนี่ยเพื่อนหนู พี่ทำหนูได้เปล่าอ่ะ
คุ้นคุ้น
อ่ากินปลาร้าเปล่า ฮะ
ปลาร้าได้เนาะ
จำปลาไม่ได้
ทำงานที่ไหนมาก่อน
เมื่อก่อนตอนที่ว่าพี่ตั้งแต่พี่เช่าอยู่ตรง
รถไฟเหรอ
ข้างรางรถไฟอ่ะเรารู้จักกัน
เดี๋ยวนะนึกก่อน พยายามคิดก่อน
ก็ดึงแมสออกอาจจะจำออกว่า
ตั้งแต่พี่ขายน้ำอ่ะ
อ๋อ
จำได้ยัง
ซื้อกาแฟไง <laughs> นานมากแล้วไง
คุ้นๆไง นานมากแล้วใช่ เดี๋ยวหนูโอนเลยนะพี่นะ
จ้า น้องไปไหนเนาะ
ฟิลฟิล เอาหมายเลขที่บัญชีให้ลูกค้าหน่อย
ของหนูใส่ข้าวโพดมะม่วงเหรอลูก
ข้าวข้าวโพดอย่างเดียวค่ะ
จ้ะ
เรียบร้อยนะครับ เมนูต่อไปกันเลยจ้า เมนูต่อไปจะเป็นสามไข่นะครับ ไข่ปู ไข่ปลา ไข่แมงดานะครับ
แป๊บนึงลูก แป๊บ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  บอกแม่อย่าใจร้อน จะได้ฟักตังค์ให้เลยรอแป๊บนึง
ครับ เรียบร้อยจ้า เมนูต่อไปกันเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวแกงตัวใหญ่มากกว่านี้
แล้วก็อะไรต่อเอ่ย
กุ้งสดแซลมอน แซลมอนค่ะ คิดเมนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อได้เลยจ้า กุ้งสด
โอ้ยมันต้องกินมันก็ใส่ไปได้แต่ว่าเราก็ต้องกินนะแต่เขาไม่กิน เอายำปลากรอบ เดี๋ยวเขาไปเอามา
อันนี้เป็นยำหอยแครงกุ้งสดแซลมอนไข่ปลาเซียวนะคะ ฉ่ำๆปลาร้าเลย ประกอบข้าวโพดนี่ปลาร้าไหมคะ ผลไม้รวม
ไม่ใส่ ทุกคนลำบากใจจังเลย
ยายบัวติด
ฮัลโหล น้องลิ้นอยู่ไหนอะ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนกำลังจะออกเหรอ อ๋อไปศาลหลักเมืองเหรอฉันอยู่ เดี๋ยวฉันเอารถไปจอดเลยร้านไปไกลอยู่ อ่าฉันทะเล อ่าฉันจะไปจอดรถที่ร้านยำหมดเลย ใช่จอดที่จอดรถที่นี่
ไข่ปลาแซลมอนกุ้งสดหอยแครงนะคะผลไม้รวมจ้า
เรียบร้อยนะครับ
ไปร้านเดย์ไปร้าน
เมื่อกี้ไม่ล้าใช่ไหม
เด็กเด็กฉันอยู่นะ
เมนูต่อไปกันเลยครับ
จ้า
ปลาร้าทั้งคู่ใส่ข้าวโพดกับมะม่วงนะคะ มะม่วงมีปะวะ ไปก่อนอ๋อมีแล้วอ่ะ อืมกลิ่นเค็มเต้าเจี้ยวมาเลย แซลมอน แซลมอนเหล็กไก่ แบบทะลุทลายแบบถูกมาก มันถ้ามันมีที่ไปมันไปได้อีกนะเนี่ย จ้า นี้ เผ็ดกลางกลางปลาร้าได้ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะไข่ปลาเอ่อไข่ปลาหมึกหมึกไข่ ปลาปลาและก็ปลาแซลมอนนะคะ สั่งมังคุด ลูกค้าแบบกระจายเลย <laughs>
ไม่เคยไปแถวปลา
สักครู่นะจ๊ะลูก อีกชุดเดียวเดี๋ยวต่อได้เลยค่ะ
ตกตัวหนึ่งแม่
ไม่ลงเนี่ยกุ้งยังไม่ตาย ปูม้ากุ้งสดหอยแครงนะคะปลาร้าข้าวโพดมะม่วง เลยปลาร้าฉ่ำๆเลยนะคะปูม้ากุ้งสดนะคะหอยแครง
คันนี้เท่าไหร่อะคะ
สองร้อยค่ะเมนูนี้ลูกทะเลสด
รวมทะเลสดนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งสดก็ได้ สั่งสุกก็ได้นะครับ เรียบร้อยจ้า
จ้า ปลาร้าทั้งคู่ไหม จ้ะไออีอันใส่อะไรลูกข้าวโพดหรือมะม่วง หรือจะผสมกันก็ได้นะราคาคือเท่าเดิมนั่นแหละ
หาคิวไหมคะ
เอาไง ไม่หลายคิวจ้ะ ทำอีกสองชุดแล้วก็รอได้เลย
ขอเน้นปลาร้ากับมะม่วง
ได้ครับ สองชุดครับชุดใหญ่ด้วยนะน้องมีชุดใหญ่ลูก แม่รับอะไรไหมคะ ปูม้าไข่แมงดาจ้า
น้องเขาหนักน้ำปลาเอ้ยน้ำปลาร้าใช่ไหมครับ
เผ็ดไหมลูกกลางๆได้นะ
กลาง
เรามาปิดกล้องกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
ปึ๊บมาลูกมา